โอเค สวัสดีครับ นักเรียนป .สี่ ที่น่ารักทุกคนสำหรับ อี พี นี้ เราจะมาทำการรู้จักแชร์บอล อ่า แชร์บอล ไม่ใช่แฮนด์บอลที่เราเรียนกันไปใน อี พี ที่แล้วนะลูก อ่า เราวันนี้เราจะมาทำการรู้จักแชร์บอลแล้วเนาะ แชร์บอลจะมีตะกร้า จำได้เนาะ แชร์บอลจะมีตะกร้าเนาะ ดูในรูป อ่า แบบนี้คือกีฬาแชร์บอล โอเค คุณครูไม่รอช้า คุณครูขอพูดเลยเนาะ อ่ะ เขาบอกว่า กีฬาแชร์บอล กีฬาแชร์บอล เป็นกีฬาที่มีวิธีเล่นไม่ซับซ้อน และเป็นกีฬาพื้นฐานของกีฬาประเภทอื่นๆ เช่น บาสเกตบอล และแฮนด์บอล ใครเล่นแชร์บอลก็ต้องเล่นสองกีฬานี้เป็น โอเค คุณครูขอพูดอันที่สองก่อน ประโยชน์ อ่า ก่อนที่เราจะเล่นกีฬาเราต้องมารู้จักว่า เฮ้ย ทำไมเราถึงเล่นกีฬานี้ ว่ามันมีประโยชน์อย่างไร โอเค มา มา ประโยชน์ของแชร์บอล หนึ่ง นำทักษะพื้นฐานไปปรับใช้เล่นกับกีฬาอื่นๆได้ นักเรียนสังเกตไหมลูก การเล่นแชร์บอลอาจจะมีตั้งแต่ป หนึ่ง ป สอง ป สาม มาเลย ดังนั้นหมายความว่าเป็นทักษะพื้นฐานในการนำไปเล่นวิ ในการนำไปเล่นกีฬาชนิดอื่นที่ต่อต่อต่อกันไป สอง ทำให้ฝึกความเป็นผู้นำและเป็นผู้ตามที่ดี เป็นผู้นำและเป็นผู้ตามที่ดีก็หมายความว่า เอ่อ ในการเล่นแชร์บอลน่ะ เป็นการเล่นหลายๆคน อ่า อย่าง อย่างเช่น เฮ้ย เราเล่นไม่เก่งเราก็ต้องตามเขา หรือถ้าเราเก่งแล้วเราก็ต้องเป็นผู้นำ นำทีมให้ไปชัยชนะ เป็นผู้ตามเราก็ต้องตามด้วย ตามที่ดีตามคำสั่งเขา เออ สาม ทำให้ผู้เล่นมีไหวพริบดี สามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ เพราะในการเล่นแชร์บอลนะนักเรียน เราจะต้องหลบฟบฟบฟบวิ่งซิกแซก จริงไหมลูก หลบผู้ต่อสู้ และอย่างเช่น ถ้าผู้ต่อสู้มา เฮ้ย ซ้ายหรือขวาดี เราต้องมีไหวพริบไวๆ ใช่ไหม อ่า นึกตามนะ สี่ ทำให้ร่างกายแข็งแรง โอ้โห แน่นอน วิ่ง ร่างกายขา ร่างกายแขน เป็นไง แข็งแรงทั้งร่างกายเลย และอันสุดท้าย ห้า ตามจริงมีเยอะ ทำให้ผู้เล่นเกิดความสนุกสนานเพลิดเพลิน บางคนลงไปเล่นแล้ว หนูไม่อยากออก หนูไม่อยากเปลี่ยนตัว มันสนุกนักเรียน มันสนุก โอเค อ่ะดังนั้นเขาบอกว่ากีฬาแชร์บอลเป็นเป็นกีฬาที่เล่นกันเป็นทีม ดังนั้นอาจจะเกิดการอะไรลูกปะทะกัน เออเราก็ต้องควรรู้แพ้รู้ชนะและอภัยกัน ได้ทำให้ผู้เล่นเกิดความบาดเจ็บ เนื่องจากผู้เล่นทั้งสองฝ่ายต้องมีการ การอะไรลูกการเคลื่อนไหวแบบเร็วๆฟุบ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 ชนกันบ้างอะไรบ้างเนาะเราควรเล่นอย่างระมัดระวัง ดังนั้นเราจึง เล่นนึกถึงความปลอดภัยด้วยเนาะโอเค อ่ะต่อมาลูก ต่อมา อ่าต่อมา ในการเล่นแชร์บอลเราจะเตรียมตัวในการเล่นแชร์บอลอย่างไร อ่าในการเล่นแชร์บอลเราก็มีการเตรียมตัวในการเล่นแชร์บอลเนาะ ห้าอย่าง หนึ่ง เราต้องตรวจสอบความพร้อมของสนามและพื้นสนามต้องเรียบไม่แห้งและไม่มีสิ่งกีดขวาง ต้องเรียบเพราะอะไรนักเรียนเวลาเราวิ่งอ่ะเราไม่มัวมองเท้าเราหรอกเนาะอาจสะดุด ก้อนหินอะไรล้มปากแตกได้ แห้งหมายความว่าถ้าพื้นเปียกลื่น ล้มโอเคเนาะอ่าและไม่มีสิ่งกีดขวางเป็นไงลูกเวลาเล่นอ่ะก็จะมีกรรมการเนาะ จะเช็คดูแลเขาใครใครทำอะไรเข้ามาในสนามหรือ มีสิ่งกีดขวางในสนามเป่านกหวีดแล้วปี๊ดหยุดเล่น เนาะเพื่อป้องกันความอันตรายของเรา สอง สอง ไม่ควรไว้เล็บยาวเอาอันนี้ เอ่อในปีที่แล้วลูกที่เรียนกับครูป สี่ ป ห้า ในการเล่นแฮนด์บอลก็เหมือนกันไม่ควรไว้เล็บยาวครูจะตรวจเล็บทุกอาทิตย์เลย เพราะหนึ่ง จะทำให้ นิ้วเราฉีกและที่สำคัญนักเรียน จะทำให้คนอื่นได้รับบาดเจ็บด้วยเออจะทำให้คนอื่นได้รับบาดเจ็บ นิ้วเราไปข่วนผู้เล่นอื่นหรือเวลาเราใช้นิ้วอ่ะในการรับบอลอ่ะหรือเราใช้มือในการรับบอลอ่ะมันจะโดนนิ้วเล็บเราฉีก เจ็บมากนะลูกเจ็บมาก อ่าควรไว้เล็บสั้นนะลูกป สี่เนาะ และที่สำคัญสิ่งสกปรกก็ไม่มีด้วย อ่ะสาม ไม่ควรสวมเครื่องประดับเช่นครูตรวจทุกอย่างหนึ่งแหวน สองนาฬิกาข้อมือ สามสร้อย ไม่ควรใส่เลยห้ามเลย อาจจะมือเราเนี่ยนาฬิกามันแข็งแหวนก็แข็งโป๊ะไปโดนหัวเพื่อนหัวเพื่อนแตก เนาะห้ามนะลูกครูตรวจแน่นอนในการเล่น เพราะจะทำให้เพื่อนอะไรได้รับบาดเจ็บหรือผู้อื่นได้รับบาดเจ็บได้ โอเคเนาะ อ่ะ สี่ สวมเสื้อผ้าที่เหมาะสมไม่บังไม่คับหรือหลวมเกินไป และควรสวมรองเท้าผ้าใบที่มีเชือกร้อยเพื่อความคล่องแคล่วในการเคลื่อนไหว อ่าในวิชาพละแน่นอนอยู่แล้วกางเกงพละ เสื้อ อ่าเป็นไง วิ่งคล่องแคล่วปูดโป๊ดอ่าและที่สำคัญคือรองเท้าที่มีเชือก มันจะรัดแน่นนักเรียน บางคนวิ่งไปไม่ใช่รองเท้าเชือกหลุดล้ม ขาเป็นไงขาแพงพลิกเจ็บตัว เนาะคุณครูตรวจทุกครั้งนะลูกในการเล่นกีฬา ห้า อบอุ่นร่างกายก่อนเล่นกีฬาทุกครั้ง สังเกตไหมลูกทำไมคุณครูถึงให้วอร์ม ยืดเส้นยืดสายเพื่อให้เส้นเราอะลูกเส้นในร่างกายละเรามันยืด ไม่ใช่มานักเรียนเล่นเลยไม่มีนักเรียนลองไปถามพี่ป ห้า ป หกเลยคุณครูจะให้วอร์มก่อนทุกครั้งในการเรียนวิชาพละศึกษากับครู ไม่ใช่มาถึงมาเล่นเลย อาจจะทำให้เส้นเราเอ็นขาดอาจจะทำให้เออเกิดการเป็นตะคริวได้ถ้าเรายืดเส้นยืดสายแล้วเส้นเรายืดไปแล้วคราวนี้มันสามารถยืดหยุ่นได้แล้วไม่ใช่อยู่ดีๆเราวิ่งปุ๊บโอ้โหเส้นเราปึ๊ช เหมือนแบบว่าเรายังไม่อุ่นเครื่องเลย โอเคนะอันนี้คือข้อปฏิบัติ ในการเล่น กีฬาแฮนด์บอล และแชร์บอลเหมือนกันลูกโทษทีเนาะในการเล่นแชร์บอล โอเคอ่ะสำหรับ อี พี นี้คุณครูขอพูดเท่านี้ก่อนเนาะเดี๋ยวเยอะเกินไป โอเคนะใน อี พี ต่อไปครูครูก็จะมาพูดเกี่ยวกับองค์ประกอบและ เอ่อสนามเหมือนเหมือนในการเล่นแฮนด์บอลและอุปกรณ์เนาะนักเรียนเดี๋ยวมันเยอะเกินไปนักเรียนอาจจะ โอ้ยไม่อยากฟังแล้วโอเคเนาะ อ่ะสำหรับ อี พี นี้คุณครูพูดผิดหรือพูดไวไปตรงไหนคุณครูขอโทษไว้ด้วยนะลูกโอเคสวัสดีครับบ๊ายบายเดี๋ยวมีใบงานตามไปในวันพฤหัสเอ้ยในวันศุกร์นะลูก ถ้าไม่มีไม่ต้องตกใจอ่า มีหรือไม่มีเดี๋ยวคุณครูขอดูก่อนโอเคนะสวัสดีครับนักเรียน